สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องวัยรุ่นสายแบกอีกแล้วครับ วันนี้ก็จะพาไปเปลี่ยนเซ็นเซอร์วัดความเร็วไมล์นะครับของ ดีแม็ก เก่านะครับ ไปชมกันเลยครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
เซ็นเซอร์ เซนเซนเซอร์ความเร็วเสียนะครับ อยู่ตรงใต้เกียร์ ช่างบอกว่าเรือนไมล์เสียครับ ผมก็เลยไม่เชื่อครับ เพราะว่าเรือนไมล์ มันไม่ได้น่าจะเสียง่ายๆนะครับ ลองดูครับ ถ้าถ้าเรือนไมล์มันเสียมันก็จะขึ้นตีขึ้นตีลงนะครับ รถวิ่งเฉยๆมันก็จะวิ่งขึ้นสุดๆ บางครั้งมันก็จะไม่ขึ้นเลยครับ บางครั้งก็จะค้างเลยครับผม อาการที่ว่าเซ็นเซอร์นะครับ แต่ผมว่าถ้าเรือนไมล์มันเสียเนี่ย เข็มมันจะไม่ขึ้นนะครับ อันเนี้ยเข็มมัน อันเดิมเข็มมันขึ้น ขี่ประมาณยี่สิบมันขึ้นหกสิบขึ้นร้อยครับ ตีขึ้นตีลงนะครับ ตอนนี้หายแล้วครับผม สรุปคือ ไอ้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับ นี่นะครับ เซ็นเซอร์ ความเร็วนะครับ ช่างบอกว่าเรือนไมล์เสียนะครับ เกือบเกือบได้ไปเปลี่ยนเรือนไมล์ใหม่ครับผม ผมถามในเชียงกงบางเจ้าก็ สองพันห้า ถ้าแบบกวาดได้ครับผมแบบ ไมล์ที่เราเปิดสวิตช์มันก็จะมาหน้าไมล์มันก็จะกวาดบางเจ้าก็สามพัน บางเจ้าก็สองพันเจ็ดนะครับผม สรุปคือเซ็นเซอร์ ความเร็วเสียนะครับผมอาการนี้ลองไปเช็คกันดูนะครับ เผื่อใครเป็นแบบผมจะได้ไม่เสียตังค์เยอะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามช่องวัยรุ่นสายแบกด้วยนะครับ ดูนะครับขึ้นนะครับผม เรือนไมล์มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อ๋อ นี่ครับผม เซ็นเซอร์เรือนไมล์จะอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเปลี่ยนก็เอาคีมล็อกขันเลยครับ ขันง่ายๆครับผม ถ้าใครขึ้นโค้ด พี ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ครับผม อย่าไปเปลี่ยนเรือนไมล์นะครับ เรือนไมล์ไม่เสียนะครับ สรุปคือเซ็นเซอร์ตัวนี้เสียนะครับ ช่างเขาบอกว่าเรือนไมล์เสียครับผม ต้องเปลี่ยนเรือนไมล์ใหม่ ประมาณ สามพัน อัพครับ รวมค่าช่างรื้อแล้วก็อยู่ประมาณ อ่า รวมค่าช่างรื้อแล้วอยู่ประมาณ สี่พัน ครับผม เรือนไมล์มันก็ปกตินะครับ เรียบร้อยครับผม ขอบคุณมากครับ เซ็นเซอร์ ความเร็วเสียนะครับ เซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์วัดความเร็วไมล์นะครับผม ที่มันเสียมันจะขึ้น พี ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ครับผม ขอบคุณมากครับผม ฝากไปเป็นแนวทางครับ เผื่อใครเจอปัญหานี้อยู่ครับผม จะไม่ได้ต้องไปซื้อเรือนไมล์นะครับผม สวัสดีครับ